พี่โน่รบกวนพูด
พูดดังหน่อยนะ
แล้วพี่โน่มองกล้อง
ครับ
กับข่าวพี่โน่อยากจะพูดอะไรไหมคะตอนนี้ ได้ทราบข่าวแตงโมเมื่อวาน
ก็ ผมไม่รู้ผมว่าพวกพี่ถามผมดีกว่า
เห็นเขาแถลงข่าวว่าเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่เห็นเขาแถลงข่าวเมื่อวาน
ก็ดีใจที่เขาปลอดภัยนะครับ ดีใจที่เขาปลอดภัย
ทราบว่าที่คุณพ่อบอกว่าโน่เองก็ได้โทรไปหาเขาด้วยตอนที่คืนนั้นที่ทราบเรื่อง
ครับ ครับก็คือผมโทรไปคุยกับ ผู้จัดการ ของโม นะครับแล้วก็โทรไปหาคุณพ่อครับ
พ่อคะขอย้อนไปก่อนที่โมจะตัดสินใจเขาได้ส่งข้อความหรือ message ไปบอก
ไม่ได้บอกว่าจะทำครับ แต่ก่อนหน้านี้เวลาที่ ทะเลาะกันหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างครับ
เรียกว่าเขาเคยมีการคิดสั้นแบบนี้ก่อนตอนที่อยู่กับเรา
ผมคิดว่าบางทีก็คงเป็นเรื่องธรรมดาครับเวลาที่ทะเลาะกันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า พอเราเลิกกัน ผมก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น ว่าเขาทำอะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้ข่าวตอนประมาณ ทุ่มหนึ่งครับตอนประมาณเย็นๆเห็นภาพจาก ข่าวหรือจาก Instagram สักอย่างครับ
พอเห็นภาพตอนแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เป็นห่วง ก็ จริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องที่เริ่มมาจากความรักอะครับ มันเป็นเรื่องที่เริ่มมาจากความรักเป็นเรื่องที่ถ้าผมย้อนเวลากลับไปผมก็จะรัก คนสองคนพยายามจะทำความรักให้มันดีนะครับแต่พอวันหนึ่ง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาหรืออะไรก็ตาม มันอาจจะจบลง ไม่สวยงามแบบที่เราตั้งใจเอาไว้ทั้งสองคน มันก็เลยมีคนเสียใจ และพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่ยิ่งไม่มีใครมีความสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ตัวโมเองตัวคุณพ่อโม ตัวคุณแม่ผม ครับ
แต่ว่าแตงโมบอกว่าสาเหตุที่มาจากเรารู้สึกไงบ้าง
สาเหตุมาจากผม ครับ ขอโทษครับ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจถ้าอะไรที่มันทำให้กระทบความรู้สึก หรือกระทบใจของตัวโม หรือเรื่องนี้จะกระทบใจใครก็ตามผมผิดเองครับผมขอโทษครับ
ตอนนี้อยากให้
สองเดือนที่ผ่านมาพยายามแก้ปัญหากันหรือเปล่าอะคะ
โตโน่
อะไรนะครับ
2 เดือนที่ผ่านมาที่แยกออกมากันเนี่ยพยายามแก้ปัญหากันไหม
คือว่า2 เดือนเนี่ยคือ ตกลงว่าเลิก ครับ มีการไปพบกับบาทหลวง พาคุณพ่อโมคุณแม่ผมไปคุยอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ครับผมแต่ว่า ตลอดเวลาที่ตัดสินใจเลิกกันมาเนี่ยก็มีบ้างที่ โมส่งข้อความมา บางข้อความผมก็ตอบบางข้อความก็ไม่ได้ตอบ ครับ
แล้วเรื่องที่
คือยืนยันสถานะความสัมพันธ์ว่าเลิกกันแล้วเพราะทางโน้นเหมือนแบบ
เหมือนกับว่ายังสับสนที่บอกว่า
ยังคลุมเครือยังสับสนว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลิกครับเลิกครับ
แต่ว่าเรื่องข้าวของที่ยังอยู่ในบ้านของโม
ข้าวของเนี่ย เราก็เคยบอกครับว่า จะให้เข้าไปเอาตอนไหนก็บอกได้เลยนะ แต่ว่าด้วยผมก็เข้าใจความรู้สึกครับสภาพจิตใจของทั้งผมทั้งโม ใช่ว่าจะไม่เสียใจ กลับไปอยู่ในที่ ที่เราเคยรักอะไรเงี้ย พอเขาบอกว่า อย่าเพิ่งเอาไป ใจยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่เข้าไปเอา
คือเขาขอที่จะไม่ให้เราเอาของ
ครับใช่ใช่ครับ
ออกไป
เพราะว่าถ้าไปแล้วมันยิ่งทำให้เขาเสียใจ ว่าเรามาเอาไปแล้วใจเขาจะหวิวหรืออะไรเงี้ยเราก็ยัง ไม่เข้าไปเอายังไม่เข้าไปทำ
ล่าสุดมีเรื่องของไลน์ที่ บอกว่ายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันจะรักจน
วันตายค่ะ
วันตาย
เรื่องของคำ
ที่มีไลน์
อัน
สัญญา
หลุดออกมา
นี้ผมไม่ทราบครับ
เหมือนเป็นไลน์แชทระหว่างโตโน่กับแตงโมให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักกันไปจนวันตาย
ครับผมเคยพูดครับในคลิป
เนี่ยมันเป็น
ในคลิปในคลิปในคลิป ในคลิป
เนี่ยค่ะโตโน่
จะมีไอจีขึ้นมาตั้งไว้อย่างเงี้ย
เป็นไอจีอันใหม่อะค่ะ
มันจะมีรายละเอียด
พูดถึง
ครับ
คำสัญญาอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เหมือนแคปไลน์
ครับ
เป็นแค
ของ
แคปไลน์เก่า
ปไลน์
ที่เรา
มา
ระหว่างที่เราคุยกัน
คุยกัน
ครับ
ยืนยันว่าเป็นอันที่เราได้คุยกับเขาจริงๆ
ครับใช่ครับเคยคุย
แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่อะคะอันที่แคปเนี่ย
อันนี้น่าจะ2 ปีที่แล้วครับ
พี่ขออนุญาตเท้าไปเมื่อกี้นิดนึงที่บอก
ไม่มั่นใจปีกว่าหรือ2 ปีที่แล้วผมไม่มั่นใจประมาณนี้
สำหรับที่บอกรักกันที่เป็นคลิปแล้วหลุดออกมา
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ถามไปถึงเมื่อกี้ที่บอกว่าบัตรหลวงที่ได้ไปคุยกันในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาที่เลิกกันอันนั้นคือไปทำพิธีอะไรคะ
ครับ ก็ไปตกลงครับว่าเราจะ สาเหตุ ว่ามาจากอะไรความรู้สึกของทั้งสองคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ถ้า
ครับให้พ่อแม่ ให้พ่อแม่ได้รับรู้ ครับผม
ก็คือตอนนี้เรากลับมา ศาสนาพุทธเหมือนเดิมป่ะครับหรือว่า
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ผม ยังเป็นศาสนาคริสต์ครับ แต่ว่า ผมไม่ ถึงแม้ว่าผมจะเปลี่ยนศาสนาไปเป็นคริสเตียนผมไม่เคยรู้สึกเลยว่า ศาสนาไหนดีกว่ากันหรือว่าคำสอนไหนดีกว่ากันผมแค่รู้สึกว่า คนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกที่จะศรัทธา ไม่ว่าจะศาสนาไหนแต่ว่าการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน ของแต่ละศาสนามันก็คงอยู่ที่ตัวของบุคคลคนนั้น
โน่พี่ขอย้อนกลับไปสาเหตุหลักๆที่เลิกกันเท่าที่โน่จะพูดได้แล้วกันเนาะ
ผมว่า เราไม่ต้องไปพูดถึงหรอกครับเพราะว่าพูดไปแล้ว ผมว่า ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับใครการที่ ผมมานั่งสัมภาษณ์กับพวกพี่ๆผมไม่ต้องการจะให้ ใครมาเข้าใจผมมากขึ้นหรือว่า ให้ใครมา คือถ้าเขาจะมาสงสารผมแล้วเขาว่าโมผมก็ไม่ต้องการผมไม่ต้องการให้แฟนคลับผมหรือใครที่รักผม ว่าใครอะไรทั้งนั้นนะครับส่วน เรื่องกระแส ที่ว่าผม ผมเข้าใจ นะครับผมเข้าใจแล้วผมก็ ผมอยู่กับมันได้ครับผม
โน่จ๋ามันจะมีข่าวกระแสที่ว่าแฟนคลับเราอะออกมาเหมือนแบบ พูดถึงตอนที่เราอยู่บ้านโมแล้วทะเลาะกันโยนกระเป๋าทิ้งบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ครับอันนี้ไม่จริงครับ เรื่องที่โมโยนข้าวของผมออกมาจากบ้านโมไม่เคยเป็น ในตลอดระยะเวลา2ปีที่คบกันมาผมคิดว่า เราสองคน หรือตัวผมเองคงไม่จำเป็นต้องพูดว่าเรารักกันมากขนาดไหน เรารักกันมากครับเราพร้อมที่จะ ความรักมันยิ่งใหญ่กว่าเงินทองกว่าชื่อเสียงในสิ่งที่ผมเลือก และตอนที่คบกันโม ก็ทำอะไรให้ผม มีความสุขเยอะแยะนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องแย่ๆนะครับพอวันหนึ่งเราต้องเลิกกันเราต้องจบกัน ผมไม่ต้องการเลยให้มันมีการขุดคุ้ย ถึงสิ่งที่ ใครทำอะไรไม่ดีอะไรต่อกันไว้เพราะผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ทำให้ชีวิตใครดีขึ้นมานะครับเรามีแต่จะอวยพรว่าถ้าเลิกกันแล้วก็ ขอให้ มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตขอให้เขายิ้มได้เร็วๆขอให้ เขาเป็นความอบอุ่นของบ้าน ของพ่อเขา ของพี่สาว ของแฟนคลับ นะครับอันนั้นน่ะเราอยากให้มันเป็นแบบนั้น ครับส่วนตัวเราเองเรารู้อยู่แล้วล่ะว่ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าคบกันจะต้องโดนด่านะ วันหนึ่งถ้าเลิกกันก็ต้องโดนด่านะแต่ทำยังไงได้ ในเมื่อ นี่มันคือชีวิต ตอนที่เราเริ่มจะรักกันมันไม่มีใครอยากจะเลิกหรอกครับ แต่ในเมื่อ มันเกิดขึ้นแล้ว มันก็อยู่ที่ว่าเราจะลุกขึ้นในแบบไหนเราจะทำอะไรต่อไปเพื่อใคร ก็เท่านั้นครับ
กับการมาแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะ โตโน่มีความกังวลไหมคะว่าถ้าแตงโมได้ฟังปุ๊บเขาจะรับพร้อมที่จะรับได้กับคำตอบของเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทุกๆครั้งที่คบกันมา ผม โมคือคนในครอบครัวผม โมเป็นคนรักของผมแล้วก็ผมไม่เคยที่จะ คิดจะทำร้ายโม นะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกันการที่ผมมาพูด แต่ผมเชื่อว่าไม่ว่าผมจะพูดยังไง พูดให้ดียังไงเนี่ย มันก็ต้องมีบางประโยคมีบางคำพูดนั่นแหละครับที่มันจะทำให้ มันไม่ได้มีความสุขหรอกมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีอะครับ ดังนั้นมันก็อาจจะมีบ้าง ครับแต่เขาต้องเข้มแข็ง
หลังจากนี้เราคิดไหมคะว่าอ่ะจะตัดสินใจที่จะเข้าไปคุยกับเขาแบบตัวต่อตัวเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถจะมีช่องทางไหนที่ติดต่อกับโตโน่ได้
จริงๆคุยกันครับ ก่อนหน้านี้ก็คุยกัน ผม มันไม่มีใครหรอกครับที่ อยู่ดีๆจะเดินออกมาจากชีวิตคนคนหนึ่ง เดินออกมาจากชีวิตคนที่เรารัก มันต้องคุยสิครับไม่คุยก็แย่ดิ
แล้วหลังจากเกิดเรื่องได้คุยกับทางโมหรือยัง
หลังจากที่เรื่อง ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุย
อย่างที่เขาบอกว่ามีการบล็อกไลน์อะไรเงี้ยจริงๆมีหรือเปล่าคะ
เราบล็อกทุกช่องทางติดต่อ
อันนี้ผมไม่ ถ้าเขาบอกว่าผมบล็อกผมก็คงบล็อกครับ
โน่พี่ถามนิดนึงโน่กลัวไหมว่าหลังจากเราตอบไปแล้วเนี่ยโอเคอย่างที่เมื่อกี้เขาเรื่องของความกังวลแต่ถ้าเขายังทำในสิ่งที่เขาเคยทำอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย หรือเขา ต้องการให้เรากลับไป เป็นคำตอบสุดท้ายของเขาอย่างเงี้ยโน่จะทำยังไง
ผมกลับไปได้นะครับ แต่ไม่ใช่ในฐานะเดิม
ทำไมคะ
การที่ห่างกันออกมาไม่ใช่หมายความว่าผมเกลียดเขาหรือผมไม่รักเขา แต่ อันเนี้ยเราก็ได้คุยกัน ครับ ก็ได้มีการพูดคุยกัน
เท่ากับว่าก็ไม่
ไปแล้ว
return แน่นอน
ในช่วงเวลานี้คงยัง return ไม่ได้ ใช่ว่าเรื่องของความรักเป็นเรื่องของคนสองคน แต่ว่า เราต้องอย่าลืม หัวอกคนเป็นพ่อ หัวอกคนเป็นแม่ มันมีหลายอย่างครับที่เราต้อง ดูแล แล้วเราต้องรับผิดชอบ
รวมถึงน้องด้วยไหมที่ต้องน้องแนนออกมาพูด
ต้องตาเหรอครับ
ใช่ที่น้องต้องตาออกมาพูด
คือ มันอยู่แล้วครับ หมายความว่า ในตอนที่เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เขาก็คือผู้หญิง3คนที่ผมรักที่สุดในชีวิต นะครับ ก็คือคุณแม่โมต้องตา วันนี้เราเลิกกันไป ผมก็ต้องทำให้แม่กับน้องผมยิ้ม ให้แม่กับน้องผมมีความสุข ผมไม่อยากมานั่งร้องไห้หน้ากล้อง ผมไม่อยาก ให้ใครมาสงสารผม แล้วรู้สึกว่าผมอ่อนแอ ผมไม่อยากให้ใครมาเห็นผม ในมุมตรงนั้นนะครับ ผมจำเป็นต้องยิ้ม ผมจำเป็นต้องเข้มแข็ง เพื่อให้คนที่อยู่ข้างๆผม เขาเข้มแข็งไปกับผม คุณแม่ ตั้งแต่เลี้ยงดูผมมาแบกรับ หลายอย่างเข้ามาในชีวิตแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นสิ่งที่ ผมต้อง ดูแลหัวใจดูแลความรู้สึกของท่าน
โตโน่คะเกี่ยวกับเรื่องรอยสักของทั้งคู่ล่ะคะ
ผมไม่คิดจะลบเลยครับ ผมไม่เคยพูดเลยว่าการตัดสินใจของผมหรือความรักเป็นสิ่งผิด ผมยังภูมิใจอยู่ทุกวันนี้ว่าผมได้รักเขา
โตโน่จ๊ะ
ผมภูมิใจที่ผมไม่ต้องโกหกสื่อ ผมไม่ต้องโกหกแฟนๆ ไม่ต้องโกหกคนดูเพื่อให้คนมารักผม ว่าวันหนึ่งผมเคยรักผู้หญิงคนนี้ ผมรักผู้หญิงคนนี้ เท่าชีวิตของผม แต่วันหนึ่งพอเลิกมันก็คือเลิก จะด้วยสาเหตุอะไรผมคิดว่า มันไม่มีประโยชน์ที่ใครจะรู้ให้ เป็นเรื่องเวลาก็ได้ เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องที่เราศึกษากันไม่มากพอ เรายังเด็กเกินไป เร็วเกินไปในการตัดสินใจ หรืออะไรก็ตามแต่ แต่มันไม่ใช่หน้าที่ มันไม่ใช่สิ่งที่คนรักควรจะทำว่า เป็นเพราะเธอเป็นอย่างนั้น เป็นเพราะฉันเป็นแบบนี้หรืออะไร ผมว่ามัน ไม่ใช่ทางที่ดีครับ
พี่โน่คะขออนุญาตนะคะ
โน่คะพี่ขอถามเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึง คนมองว่าคอนเสิร์ตที่จัดที่ผ่านมา
ครับ
เป็นสคริปต์หรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือพี่โน่พูดเอ
มีเป็นสคริปต์หรือเปล่าให้พูดอะไรอย่างเงี้ยชี้แจงนิดนึงเออ
ง
ถึงเป็นสคริปต์ ผมก็ผิด
อืม
จะเป็นสคริปต์หรือไม่เป็นสคริปต์ ทำไมถ้าผมบอกว่าผมจะไม่พูด ผมจะไม่พูดก็ได้ถ้าเป็นสคริปต์ แต่เพราะผมเนี่ยโง่ ผมคิดน้อย ผมมีความเข้าใจว่ามันเลิกกันแล้วมันจบกันแล้ว ผมเลยพูดเพื่อ มันคือคอนเสิร์ตในนั้นน่ะ เรา ก็มีสมาธิอยู่กับฮอลนั้น ในวินาทีนั้นนะครับ แต่พอมัน มานึกถึงความรู้สึกของเขา ผมผิดเต็มๆเลยครับผมไม่ควรทำ ต่อให้เลิกกันไปแล้ว ผมก็ไม่ควรไปพูดแบบนั้นแล้วยิ่งมีเสียงเฮมีเสียงอะไรเงี้ยผมเข้าใจว่าเป็นใครใครก็เจ็บนะครับซึ่งผมผิดครับผมผิด
คิดถึงผลกระทบบ้างไหมคะที่มันจะตามมา
อะไรนะครับ
คิดถึงผลกระทบไหมคะว่ามันจะตามมาเป็นแบบณเวลา
ตอนที่เราพูดไป
ไม่ คือเวลาที่ มันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะคิดไปแล้วล่ะว่า เฮ้ยมันจะกระทบความรู้สึกเขามากน้อยขนาดไหนเราก็พยายามตัดคัดกรอง ให้มันออกมาโอเคให้มันออกมาโอเคที่สุดนะครับแต่พอมันเกิดขึ้นในสถานการณ์จริงมันไม่ได้มีแค่เรา มันมีคนอีกไม่รู้กี่คนนะครับดังนั้น เรื่องนี้ผมผิดครับ
พี่โน่คะเป็นเรื่องจริงไหมคะที่ทางแตงโมเองก็สร้างความขุ่นข้องหมองใจให้กับทางครอบครัวเราจึงเป็นสาเหตุที่เราได้ตัดสินใจเดินออกมาในวันนี้ค่ะ
อย่างเขาบอก
มันเป็นเรื่องธรรมดาครับผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ คนเราเวลารักกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันมันต้องศึกษาเรียนรู้กันมันก็มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดี มีเรื่องที่ทำให้ เข้าใจและก็ไม่เข้าใจแต่ตลอดระยะเวลาที่เราสองคนคบกันมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อโมหรือคุณแม่ผม เชื่อไหมว่าไม่มีสักครั้งไม่มีสักวินาทีไหนเลยที่ผมไม่ได้รับกำลังใจจาก พ่อ ของโมหรือจากแม่ของผมไม่เคยมีคำพูดไหนจากทั้งสองคนที่ทำให้มันบั่นทอนเรา ท่านเป็นผู้ใหญ่เป็นกำลังใจให้เรา ในทุกๆเรื่องในทุกๆปัญหาที่ฝ่าฟันกันมา2ปีที่คบกันมา มันมีหลายเรื่องนะครับดังนั้นทั้งสองคนเป็นกำลังใจที่สำคัญมาโดยตลอด
จากนี้
อย่างล่าสุดนะคะเขาบอก
สุดท้ายค่ะจากนี้ไปจะไปเยี่ยมหรือว่าพูดคุยกันให้มันเคลียร์กันให้จบ
เรื่องจบเรื่องเคลียร์กันให้จบเนี่ยมันเคลียร์กันจบนานแล้ว
แต่เหมือนเขา
ครับ
แต่กับจะไปเยี่ยม
แต่การที่ถ้าเกิดว่ามัน
เขายังสับสน
เขายังไม่สบายใจ
อืมอืม
ถ้าผมไปแล้วเขาดีขึ้น ผมจะไป ผมไปได้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไร ครับ
ตอนนี้อยากบอกอะไรกับพี่โมนะ
อย่างเขาบอกว่า
ครับ
เขายังรักเรามากรักตลอดไปเงี้ยแล้วจะเดินหน้าง้อเราเต็มที่อย่างเงี้ยมันพอจะมีโอกาสหรือมีความเป็นไปได้ไหม
ครับ
เขาบอกว่าเขาทำทุกวิถีทาง
อ่า
แล้ว
เขา ในตอนที่รัก ในตอนที่เรา อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของผมนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นทุกๆคนในเวลาที่เราได้มีโอกาสจับมือกัน ได้ยืนอยู่ข้างๆกัน ได้เป็นคู่รักกัน ทำให้ดีที่สุด
ตอนนี้อยากบอกอะไร
เข้าใจกันให้ได้มากที่สุดวันนี้มันเลยขั้นนั้นมาแล้วในการที่จะกลับไป ตอนนี้คงยังกลับไปไม่ได้
อยากฝากบอกอะไรโมฝากอะไรกับแตงโมบ้างคะ
ให้นึกถึงคนที่รักเขา ครับให้นึกถึง คุณพ่อเขา ให้นึกถึง แฟนๆให้นึกถึงเพื่อน ให้นึกถึงตัวเอง ให้รัก คนกลุ่มนี้ให้มากๆนะครับ เราอยู่ตรงนี้เรามีหน้าที่ ที่จะทำให้คนมีความสุข มันคืองาน มันคือหน้าที่ของเรา ทำมัน ให้เต็มที่ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
โตโน่ด้านขวาครับโอเค
โน่
นะสู้ๆ
โน่ครับโตโน่
โตโน่ขวาครับผมขอบคุณครับ
พี่โน่จ๋าโน่ค่ะ
โน่ครับ เดี๋ยวอ่ะพี่ระหว่างโน่มานี่ก่อน มาด้านนี้ก่อนมาด้านนี้ก่อน
พี่โน่ค่ะ โน่จ๋าโน่โน่กับพี่หน่อยโน่ครับโน่ครับตรงนี้ค่ะโน่ พี่โน่ค่ะ พี่โน่ค่ะ
NineEntertain.